สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้ก็เป็นเรื่องของทักษะงานช่างพื้นฐานด้านระบบสื่อสารใยแก้วนำแสงนะครับ สายใยแก้วนำแสงเนี่ยจะเป็นสายนำสัญญาณชนิดหนึ่งนะครับที่ได้มีการนำมาใช้ในระบบสื่อสารในปัจจุบันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับโดยสายใยแก้วนำแสงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็มีอยู่สองประเภทด้วยกันก็คือสายแบบโหมดเดี่ยวนะครับหรือ Single Mode แล้วก็แบบ โหมดร่วมนะครับหรือ Multi Mode นะครับ ถามว่าทำไมสายใยแก้วนำแสงเนี่ยนะครับถึงได้นำมาใช้อย่างมากเลยในปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่ามันมีข้อดีนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับ การสื่อสารในยุคปัจจุบันก็คือ ประการแรกก็คือมันเป็นสายใยแก้วที่มีขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับแล้วก็สามารถที่จะรองรับการสื่อสารข้อมูลปริมาณมากๆได้นะครับซึ่งการสื่อสารข้อมูลปริมาณมากเนี่ยต้องการความเร็วสูงนะครับซึ่งสายไฟเบอร์นะครับหรือสายใยแก้วนำแสงเนี่ย เป็นสายที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในปัจจุบันที่ สามารถจะรองรับการสื่อสารความเร็วสูงได้นะครับนอกจากข้อดีที่น้ำขนาดเล็กน้ำหนักเบาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีข้อดีอีกหลายข้อนะครับเนื่องจากว่า สายใยแก้วนำแสงหรือสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยนะครับเป็นสายที่ทำจากแก้วดังนั้น จึงมีความปลอดภัยในข้อมูลค่อนข้างสูงนะครับไม่สามารถที่จะใช้การ ลักลอบข้อมูลจากการเหนี่ยวนำทางแม่เหล็กไฟฟ้าได้นะครับนี่คือเป็นข้อดีที่สำคัญของสายไฟเบอร์ออปติกนะครับ นอกจากนี้แล้วก็สายใยแก้วนำแสงเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีผลกระทบนะครับต่อเรื่องของการที่นำไปอยู่ใกล้กับ สนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับต่างๆก็ ไม่มีผลนะครับการทำงานก็เป็นปกตินะครับในการติดตั้งสายไฟเบอร์นะครับเราจะมีลักษณะการติดตั้งอยู่สามรูปแบบด้วยกันก็คือการติดตั้ง ทางอากาศนะครับคือติดตั้งระหว่างเสาไฟฟ้านะครับ การติดตั้งทางใต้ดินนะครับแล้วก็การติดตั้ง ทางใต้น้ำนะครับหรือเรียกว่าไฟเบอร์ใต้น้ำนะครับ สำหรับย่านความยาวคลื่นแสงที่ใช้กับไฟเบอร์เนี่ยนะครับก็มีอยู่ สี่ย่านด้วยกันนะครับก็คือย่าน แปดร้อยห้าสิบ นาโนเมตรนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นาโนเมตร หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นาโนเมตรแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นาโนเมตรนะครับ สำหรับย่านของ แปดร้อยห้าสิบ นาโนเมตรและ หนึ่งพันสามร้อย นาโนเมตรเนี่ยนะครับจะเป็นย่านที่ใช้กับระบบ โหมดร่วมนะครับหรือ multi mode นะครับ ส่วนย่าน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย ด้วยนะครับก็ใช้กับเป็นโหมดเดี่ยวนะครับซึ่งโหมดเดี่ยวนี้นะครับจะใช้เป็นการสื่อสารระยะทางไกลเนื่องจากว่าการลดทอนของสัญญาณเนี่ยจะมี ค่อนข้างต่ำนะครับจึงเหมาะที่จะใช้กับการสื่อสารระยะไกลนะครับ ส่วนแบบโหมดร่วมนะครับก็จะเหมาะกับการสื่อสารระยะใกล้นะครับเช่นในระบบเครือข่ายแลนต่างๆหรือว่าระยะทางไม่เกินหนึ่งกิโล สองกิโลก็สามารถจะใช้โหมดร่วมได้เช่นเดียวกันจากที่บอกไปแล้วนะครับว่าสายไฟเบอร์ออปติกนะครับมีอยู่สองชนิดด้วยกันก็คือชนิดโหมดเดี่ยวหรือ single mode นะครับและชนิดโหมดร่วมหรือ multi-mode นะครับ แล้วก็ได้บอกไปถึงเรื่องของการติดตั้งสายไฟเบอร์นะครับว่าจะเป็นสายไฟเบอร์ที่ติดตั้งใน ใต้ดินนะครับใต้น้ำนะครับหรือแม้แต่บนอากาศนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีการติดตั้งภายในอาคารด้วยนะครับแต่ทีนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูเหมือนกันนะครับเป็นตัวอย่างของสายอันนี้เป็นสายไฟเบอร์ที่ติดตั้งในอาคารนะครับจะเห็นได้ว่า มีความ ยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าการติดตั้งภายในอาคารเนี่ยจำเป็นต้องมีการเดินบน วายเวย์นะครับแล้วก็มีการโค้งงอของสายฉะนั้นสายจะต้องมีความยืดหยุ่นนะครับสามารถจะโค้งงอได้ แต่การโค้งงอนี้นะครับไม่ควรจะโค้งงอมากเกินไปนะครับในทางปฏิบัติรัศมีของการโค้งงอเนี่ย ไม่ควรน้อยกว่าสองเซนติเมตรหรือสามเซนติเมตรนะครับนี่คือสายไฟเบอร์ชนิดติดตั้งภายในภายในอาคารนะครับส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับจะเป็นสาย เรียกว่าเป็นเคเบิลไฟเบอร์นะครับที่ติดตั้งภายนอกอาคารอันนี้จะเป็นตัวอย่างของเคเบิลที่ติดตั้งที่แขวนในอากาศคือติดตั้งระหว่างเสานะครับก็จะมีความแข็งค่อนข้างมากนะครับมากกว่าสาย ที่ติดตั้งภายในอาคารนะครับแล้วก็จะมีชั้นห่อหุ้มเนี่ย ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นสายไฟเบอร์ที่ประกอบอยู่ด้านในนะครับมีหลายเส้นด้วยกันนะครับเราเรียกว่าหนึ่งเส้นเรียกว่าหนึ่งคอนะครับเราก็เรียกเคเบิลนี้จะเป็นเคเบิลแบบหลายคอนะครับคือมีหลายๆเส้นด้วยกัน ความแตกต่างระหว่างสายไฟเบอร์กับสายนำสัญญาณทั่วไปนะครับมีความแตกต่างกันก็คือว่าสายหนึ่งคอนะครับสามารถที่จะ สื่อสารได้ทางเดียวคือไปหนึ่งเส้นกลับหนึ่งเส้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายประเภทอื่นเช่นสายทองแดงเนี่ยสามารถจะรับและส่งไปในทางเดียวทางด้วยเส้นเดียวกันได้ นะครับ สำหรับสายไฟเบอร์เนี่ยนะครับ เส้นหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับจะประกอบด้วยองค์ประกอบหลักๆอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับคือหนึ่ง core นะครับหรือแกนกลางนะครับ สองก็คือ cladding นะครับก็คือเป็นส่วนที่เป็นแก้วเหมือนกันนะครับที่ห่อหุ้มอยู่ ชั้นของห่อหุ้มชั้นของ core ไว้นะครับชั้นของ core และ cladding นะครับเป็นชั้นที่มีความสำคัญอย่างมากเพราะว่าเป็นชั้นที่ใช้ในการกักกันให้แสงที่เดินทางภายใน core เนี่ยนะครับภายในแกนกลางเนี่ยสามารถเดินทางอยู่ใน core เพียงอย่างเดียวไม่เล็ดลอดออกมาภายนอกนะครับและชั้นอื่นๆนะครับถัดจากชั้น cladding ก็จะเป็นชั้นของฉนวนต่างๆในการห่อหุ้มนะครับในการป้องกันการขีดข่วนนะครับป้องกันรอยป้องกันการกดทับนะครับหรือว่าอย่างเช่นเคเบิลตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการห่อหุ้มค่อนข้างหลายชั้นเพื่อป้องกันสภาพแวดล้อมนะครับที่สายไฟเบอร์จะต้องพบต้องเจอนะครับไม่ว่าเป็นในระหว่างการติดตั้งก็จะมีการลากต่างๆนะครับการขูดขีดต่างๆหรือแม้แต่น้ำหนักมันเองนะครับก็อาจจะมีการกดทับสายไฟเบอร์ของตัวมันเองฉะนั้นจะต้องมีความแข็งแรงทนทานนะครับนี่คือสายไฟเบอร์ติดตั้งภายนอกอาคารนะครับสำหรับระบบเชื่อมโยงทางแสงหรือว่า Link Fiber Optic หนึ่ง ลิงก์เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยองค์ประกอบอยู่สามส่วนหลักๆด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือเราเรียกว่าเป็น transmitter นะครับและส่วนที่สองก็คือเป็น receiver นะครับสายไฟเบอร์หนึ่งเส้นเนี่ยนะครับเราจะส่งจากตัว transmitter นะครับไปหาตัว receiver นะครับหนึ่งเส้นก็คือเป็นหนึ่ง หนึ่งทิศทางในการส่งนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการจะรับและส่งจะต้องใช้ จาก ที เอ็กซ์ ไปหา อาร์ เอ็กซ์ ก็คือหนึ่งเส้นนะครับและจาก อาร์ เอ็กซ์ ไปหา ที เอ็กซ์ นะครับกลับกันก็คือต้องใช้อีกหนึ่งเส้นในการสื่อสารกันระหว่างสองทางคือเป็น full duplex นะครับคือผัดกันรับผัดกันส่ง นะครับ คนละเส้นกันนะครับทีนี้ในระบบเชื่อมโยงทางแสงเนี่ยนะครับตัวส่งนะครับต้องประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างก็ต้องมีวงจรทางไฟฟ้าที่เป็นวงจรขับ เพราะว่าข้อมูลของเราเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลทางไฟฟ้านะครับจะต้องแปลงข้อมูลทางไฟฟ้าให้เป็นข้อมูลทางแสงก่อนนะครับจะต้องมีวงจรขับทางเปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นแสงนะครับโดยอุปกรณ์ที่เปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นแสงก็คือเป็นเราเรียกว่าตัวเป็น light source นะครับซึ่ง light source เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สองประเภทก็คือเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีเลเซอร์นะครับสรุปนะครับลักษณะและส่วนประกอบของสายไฟเบอร์มีอะไรบ้างนะครับลักษณะของสายไฟเบอร์เราจะพูดถึงข้อดีเป็นหลักก็คือขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับแล้วก็สามารถที่จะรองรับข้อมูลในการรับส่งสื่อสารเนี่ยในปริมาณมากๆได้ซึ่งก็ตรงกับ การใช้งานในปัจจุบันที่มีข้อมูลปริมาณมากๆในการสื่อสารระหว่างกันนะครับนั่นคือเป็นลักษณะของไฟเบอร์ส่วนองค์ประกอบนั้นนะครับในสายไฟเบอร์เส้นหนึ่งหนึ่งนะครับก็จะมีแกนกลางเรียกว่า core นะครับแล้วก็มี cladding ที่เป็นชั้นห่อหุ้มที่เป็นแก้วชิ้นเดียวกันนะครับส่วน core และ cladding เนี่ยจะเป็นแก้วนะครับถัดจากชั้นของ cladding ก็จะเป็นชั้นที่มีหน้าที่ในการห่อหุ้มนะครับไม่ให้เกิดการกระแทกไม่ให้เกิดการขูดขีดต่างๆนะครับถ้าเป็นไฟเบอร์ที่เป็นเดินไปอาคารอย่างเช่นนี้นะครับก็จะเป็น จะมีชั้นห่อหุ้มที่อาจจะน้อยสักหน่อยนะครับเพราะว่าการติดตั้งภายในอาคารเนี่ยไม่ได้มี สิ่งแวดล้อมที่เลวร้ายสักเท่าใดนัก แต่ถ้าเกิดเป็นการติดตั้งภายนอกอาคารอย่างเช่นตัวนี้นะครับจะเป็นการติดตั้ง บนอากาศนะครับจะต้องมีชั้นห่อหุ้มที่ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าต้องทนแดดทนฝนต่างๆก็เลยต้องมีชั้นห่อหุ้มค่อนข้างมากนะครับนั่นคือเป็นลักษณะของสายไฟเบอร์นะครับ